ใครที่ใช้รถ Eco Car อยู่นะครับและอยากประหยัดขั้นสุดกว่านี้ดูคลิปนี้ให้จบครับ หลายคนนะครับยังไม่รู้ว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยมีผลต่อการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงอย่างมากเลยนะครับ เช่นถ้าเพื่อนๆใช้รถ Eco Car อยู่เนี่ยแล้วไปเลือกน้ำมันเครื่องที่ไม่ได้ตอบโจทย์อาจจะไม่ช่วยให้ประหยัดน้ำมันเท่าที่ควรนะครับ ผมขอแนะนำ นี่เลยครับผม น้ำมันเครื่องสำหรับรถ Eco Car โดยเฉพาะนะครับ WOLVER Ecotec 0W-20 นะครับ น้ำมันเครื่องตัวนี้เป็นน้ำมันเครื่องที่เกิดมาเพื่อตอบโจทย์กับรถ Eco Car โดยเฉพาะ ตัวนี้เป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้นะ อยู่ในกลุ่ม 3SC เป็นน้ำมันเครื่องที่อยู่ในกลุ่มของมีความบริสุทธิ์สูงมากนะครับเพื่อนๆดูตรงนี้ และเพื่อนๆดูค่าตรงนี้นะ เห็นไหม ตรงนี้คือ API SP นะครับ และ ISAC GFOA เป็นค่าที่บอกว่าน้ำมันเครื่องตัวนี้สามารถประหยัดน้ำมันได้จริงนะครับ แถมด้วยเทคโนโลยีเฉพาะของ WOLVER นะครับ ก็คือ Super Adhesion ที่จะช่วยให้โมเลกุลของน้ำมันเครื่องเนี่ยแตกตัวได้ดีขึ้น เข้าไปแทรกซึมตามชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์นะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยไหลลื่นขึ้น ลดแรงเสียดทาน ควบคุมอุณหภูมิได้ดีมากขึ้นนะครับ ซึ่งพอเครื่องยนต์ของเพื่อนๆเนี่ยมันมีความไหลลื่นขึ้นใช่ไหมมันก็ไม่ต้องออกแรงเยอะขึ้นในการที่จะเค้นพละกำลังออกมาทำให้ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้ดียิ่งขึ้นครับผมนี่เพื่อนๆดูตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้คือ GM Dexon 1 Gen 2 และ Gen 3 นะครับ เดี๋ยวพวกข้อมูลรายละเอียดต่างๆเนี่ยผมใส่ไว้ในคอมเมนต์ให้นะว่าค่าพวกนี้มันไว้อธิบายอะไรบ้าง และจุดเด่นของเรานะครับคือผู้ผลิตนะครับนี่ตรงนี้เห็นไหมเพื่อนๆสัญลักษณ์ของเยอรมนีนะครับเคลมมาว่าน้ำมันเครื่องนะครับทำงานได้ที่ 20,000 กิโลเมตร ซึ่งเป็นจุดที่น้ำมันเครื่องเนี่ยทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ เรื่องคุณภาพเนี่ยไว้ใจได้อย่างแน่นอน และถ้าเกิดเพื่อนๆบางคนเนี่ยกังวลเฮ้ยจะมีของแท้ของปลอมหรือยังไงไหม เพราะว่าตอนนี้ก็มีข่าวออกมาเยอะใช่ไหมครับ ผมบอกเลยว่าไม่ต้องกังวลครับ ของเราสังเกตของแท้ได้ง่ายมากครับ อย่างแรกคือตรงนี้สลักนี่เลย ถ้าเป็นของแท้ที่ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ตรงสลักนี้จะโดนล็อกอยู่ตลอดเวลานะครับ นี่เห็นไหมมันจะโดนล็อกตลอดเวลา และจุดที่ 2 ก็คือนี่ครับทันสมัยมาก QR code นะครับ เพื่อนๆสามารถนำเลขฉลากตรงนี้นะครับไปสแกนใน QR code ได้เลย เพื่อเช็คว่าสินค้าที่เพื่อนๆซื้อไปเป็นของแท้แน่นอนครับผม และเรื่องค้างสต็อกครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เราพยายามจัดส่งสินค้าใหม่ให้เพื่อนๆทุกล็อตนะครับผมและสินค้านี้ถ้ายังไม่มีการเปิดใช้งานนะ ผมบอกเลยว่าเก็บได้ถึง 5 ปีครับยาวนานมาก ต่อไปผมจะเทให้ดูว่าความใสของน้ำมันเครื่องตัวนี้เป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน โอเค นี่ผมใส่ถุงมือเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าการเปิดผลิตภัณฑ์นะจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เพื่อนๆเห็นสลักตรงนี้ไหมตรงนี้นะ ผมจะดึงนี่มันจะเป็นอย่างนี้แก๊กออกมา แก๊กออกมานี่แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้ามันใช้แล้วมันจะไม่สามารถเอากลับเข้าไปได้แล้ว เพราะมันเปิดถาวรไปแล้วครับ วิธีการคือเราแกะสลักเสร็จใช่ไหมครับ เราดึงขึ้นมาก่อน ดึงขึ้นมานะปุ๊บจะเป็นจุดอย่างนี้ทำให้เราสามารถเทน้ำมันเครื่องได้อย่างง่ายดายนะครับ แบบนี้เลยเห็นไหมและยัง safe อีกขั้นหนึ่งครับนี่ข้างในนี้จะมีจุกให้ดึงอีกทีเพื่อนๆเอานิ้วเกี่ยวไปแล้วดึงได้เลยโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูความใสของน้ำมันเครื่องตัวนี้กันครับ ผมเทให้ดูนะ เห็นไหมครับ ความใสเป็นสีเหลืองทองแบบนี้เลย ผมเทสัก 100 ซีซีนะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูสีก่อนนะ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมหันด้านใส่ให้ดู แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองจุ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ดูความใสของมันนะแบบนี้ชึบ ดูครับเห็นไหมเป็นประมาณนี้ จุดแบบนี้เลย และน้ำมันเครื่องของเรานะครับได้รับการรับรองจากกรมธุรกิจพลังงานนะครับ ตามมาตรฐานของ API SP และ ISAC GF6A นะครับว่าน้ำมันเครื่องตัวนี้สามารถใช้งานกับรถของเพื่อนๆเนี่ยไม่พังแน่นอนครับ ฉะนั้นควรเลือกน้ำมันเครื่องที่มีเลขทพชัดเจนนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสบายใจได้ว่าเติมเข้าไปแล้วเนี่ยเครื่องยนต์ของเพื่อนๆไม่พังนะครับ และผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้นะครับอยู่ในกรุ๊ป 3 SC นะครับผมผ่านการกลั่นด้วยเทคโนโลยี Hydro Cracking และเทคโนโลยีเฉพาะของ WOLVER นั่นคือ Super Adhesion ที่จะช่วยทำให้น้ำมันเครื่องเนี่ยมีการแตกตัวได้ดียิ่งขึ้น เข้าเป็นเนื้อฟิล์มบางๆเนี่ยไปแทรกซึมแล้วก็ปกป้องชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์ได้ดีมากขึ้นครับ และด้วย Additive เฉพาะของ WOLVER นะครับที่เราใส่เติมเข้าไปในตัวนี้นะครับช่วยในการลดคราบเขม่าประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง เหมาะกับการใช้งานทุกรูปแบบนะครับผมโดยเฉพาะรถญี่ปุ่นนะครับที่เครื่องยนต์ 1,200 ถึง 1,500 ซีซีนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถเปิดเช็คได้เลยในคู่มือรถยนต์ของเพื่อนๆนะครับว่าในนั้นระบุว่าน้ำมันของเพื่อนๆใช้งานเบอร์ไหนนะครับลองเปิดเช็คดูนะ เพื่อนๆคนไหนสนใจเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับสามารถเปลี่ยนได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของเราทั่วประเทศเลยครับหรือเพื่อนๆสามารถทักหาแอดมินได้เลยครับเดี๋ยวน้องแอดมินเขาช่วยประสานงานให้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย แล้วรอดูว่าคลิปหน้าผมจะเอาสินค้าแบบนี้ตัวไหนมารีวิวอีกนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย